สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อทางไทยทางลาวหรือว่าทางต่างประเทศเฮาเนาะ กะสำบายกันดีบ่ค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวอุบลในต่างแดนอีกและจ้ะมื้อนี้ สาวอุบลสิมาบอกเลขเด้อพี่น้องข่อยสิมาบอกเลขหมู่เจ้านะ ก็บ่รู้ว่า มันสิเข้าบ่บ่รู้ว่ามันสิแม่นบ่ก็เสี่ยงดวงไป ข่อยก็ได้มาล่ะจ้ะได้มาจากไสวะติ เอื้อยโทรมาบอกจ้ะเอื้อยจากเมืองไทยโทรมาบอกว่า มึงอยากถืกเลขอยู่บ่ว่าซั่น ข่อยก็ว่า ก็อยากถืกอยู่นั่นแหล้วว่าซั่น ขายนาขายบ้านขายมีหยังก็ขายผัวขายหยังมาซื้อโลดเด้อว่าซั่น เขาแม่นอีหลีว่าซั่นข่อยก็ บ่อยากเชื่อดอกจ้าก็ ว่าแม่นยามใดเนาะว่าแม่นพอมาถึงเฮามันก็บ่ถูกพี่น้อง ก็สิลองซื้อเบิ่งอยู่ดอกตัวละ10บาท20บาท บัดทีนี้เอื้อยข่อยก็ว่าเขาถูกมาแล้ว20งวดเด้ว่าซั่นเขาถูกมาแล้ว20งวดงวดนี้เป็นงวดที่21ว่าซั่นก็มารอลุ้นเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเข้าบ่แต่ว่าไอ้งวดที่ผ่านๆมาพี่น้องงวดที่ก่อนเขาหยุดโควิดน่ะ เอื้อยข่อยก็ถูกมาจาก ได้มาหม่องนี้ล่ะถูกเทิงล่างเทิงบนพี่น้องแต่ว่ามัน ก็บ่ได้โทรมาบอกข่อยเนาะข่อยก็เลยบ่ได้ซื้อถึงว่าโทรก็บ่ได้ซื้อดอกเพราะว่าจักสิซื้ออยู่ไสจังซี้นะข่อยก็บ่แม่นว่าคนสิ มักซื้อเลขพี่น้อง แต่ว่างวดนี้ก็สิลองเบิ่งเพราะว่าเขาว่าถูกมาแล้ว20งวด งวดนี้เป็นงวดที่21ก็สิลองซื้อเบิ่ง กะ หลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่ถ้าได้ว่าถูกมาแล้ว20งวดจังซี้ผู้หลายคนก็ติดตามเพจเขามาก็อาจจะรู้ว่าได้มาแต่ไสแต่ไสเนาะผู้ลางคนก็บ่ได้รู้มื้อนี้ก็สิมาบอกคนที่บ่ได้รู้พี่น้องสิมาบอกมาเสี่ยงดวงมาลุ้นไปนำกันว่ามันสิออกตัวนี้อีหลีบ่เดี๋ยวข้อยสิเขียนให้เบิ่งเด้อ บอกบ่ได้จ้ะเดี๋ยวมันเคลื่อนเราต้องถือเคล็ดนะเราต้องถือเคล็ดเราบ่ต้องบอก เราเขียนเอาเดี๋ยวข้อยสิเขียน ข่อยก็มักอยู่เดะจ้ะเพราะว่าอันตัวข้างบนนี่ข่อยตามมาหลายงวดแล้วแต่ข่อยอยู่เมืองไทยบ่เคยออกจักเทื่อพี่น้อง ข่อยตามมาเกือบทุกงวดว่าซั่นเถาะตอนข่อยอยู่เมืองไทยน่ะแต่ว่าบ่ทันได้ออกสิเป็นปีแล้วมั้ง ตัวนี้นะ สิซื้อลองอันซื้อเบิ่งตัวละ10บาท20บาทดอกพี่น้องพอแต่ได้ลุ้นเนาะ นี่ตัวนี้เด้อจ้ะสองตัวเขาให้มาสองตัวจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ละ ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อจ้ะ ผู้ใดมักซื้อเลขซื้อเบอร์ซื้อหวย ผู้ใดมักเสี่ยงดวง ตัวละ 10 บาท 20 บาท อย่าไปซื้อหลาย เพราะว่าพอมันมาถึงเฮาแล้ว มันก็สิจั่งใดล่ะ มันก็สิเคลื่อนไปจั่งซี้นะ ข้อยพ้อมาหลายเทื่อแล้ว ผู้นั้นว่าผู้นี้ว่า เอ้ย ถูกมาแล้ว แปดงวดเก้างวดติดต่อกัน พอมาถึงเฮาแล้วจั่งซี้ พอข่าวถึงหูเฮาแล้ว เฮาไปซื้อตามเขา คนละลาย คนละต่างรูปแบบเลยจั่งซี้นะ ก็ลองซื้อเบิ่งซื่อๆจ้ะ พอแต่ได้ลุ้นเนาะ นั่นล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายจ้ะ มื้อนี้ก็มาบอกเลขบอกเบอร์พี่น้องว่ามื้ออื่นก็มื้อที่ทุกคนรอคอยเนาะ ก็หลังจากที่หยุดไปจักงวดล่ะ สองงวดบ่หรือสามงวด มื้ออื่นล่ะเป็นมื้อที่ทุกคนรอคอยความหวังเนาะ คนเฮาก็จั่งใดล่ะ ก็เข้าใจอยู่จ้ะ มันก็ต้องหวัง หวังโชค หวังลาภ หวังรวยทางลัดเนาะ เฮ็ดงานไปก็มีแต่หนี้แต่สิน เฮ็ดงานไปก็บ่ได้ใช้ เฮ็ดงานไปแต่พอได้ซื้ออยากซื้อกิน หนี้สินยังหลายกว่าเก่า ก็หลายคนก็หวังที่เสี่ยงดวง เพื่อโชคดี เพื่อหมาน เพื่อได้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ก็เข้าใจเนาะ นั่นล่ะค่ะ กะมื้ออื่นเลขออกเด้อค่ะ กะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีร่ำรวยทุกผู้ทุกคน โรคภัยอย่าให้คะ อย่าให้มาเบียดเบียนเด้อจ้ะ ทุกผู้ทุกคนก็ให้โชคดีกัน แล้วจ้ะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะค่ะ มาบอกหวยซื่อๆ มาลุ้นกันเนาะ ว่ามื้ออื่นมันสิออกตัวใด ส่ำนี้ค่ะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะ มาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ